สวัสดีครับมาพบเจอกันได้กับอีสานไกลถิ่นนะครับวันนี้กระทะสี่แคมป์ครับผม นี่
หลบกล้องก่อนเลย
พอเปิดไปมันจะแบบเห็นไหมไหม
วันเสาร์นะครับ
มันวิ่งเหมือนมัน
แก๊สไม่แรงนะ
ทาสีแคมป์
มันก็ไม่สม่ำเสมอหรอก
สีเขียวงามๆเนาะครับนี่
ไม่ไม่ ตอนแรงก็เหมือนเดิมอ่ะพี่มันตัดเหมือนเดิมอ่ะมันหัวมันตันยังไงไม่รู้
ทาสีขาวๆนี่ซ่อมแก๊สครับผมแก๊สจะหมักแตงเนาะครับนี่
เห็นไหม
ไม่แรง
เหมือนมันตันหัวมันตันอ่ะ
แก๊สเฮ็ดจะหมักแตงครับอันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เมาแล้วครับมือนี้เมาสี
เมาสี
ไปอาบน้ำเขากูแล้วครับ
<laughs>
หลวงพ่อเขากู
ครับผม
เห็นไหมมันหัวมันตัน
นี่แหละครับทาสีแคมป์ครับผม
ทาสะอาดก่อนสะอาดสะอาด
อาตรงสะอาดตา
นี่ครับทา ไม่เอี่ยมปั๊บ ย่อมแมวจากของเก่าๆเป็นของใหม่เลย
นี่แหละครับทาสีแคมป์ครับมื้อนี้
บรรยากาศ
บรรยากาศ บรรยากาศแคมป์เป็นอย่างนี้แหละครับ
เอ้ยเหตุงานกับทุกอย่างปากมองหน่อยเบิ่งเข็มขัดก็ได้เอาเสือกมัดเอาครับเบิ่งนู้น
<laughs> พ่อใหญ่ตุ้มทำอะไร
เตรียม
โอ้โห
กับข้าวแล้ว
พี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ตุ้มถือปลาออกมาจากห้องน้ำบาทนี่แม่นบ่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs> ปลาอย่างไงนี่ปลาซาวะแม่น
มายังไง
มาสบะ
บ่
เอามันก็เป็นสีคุณคุณนึงสิกินไม่ได้
ทำไมล่ะ
ต้องให้ผมกินถึงจะกินได้
โอ้โห
<laughs> นี่แหละครับ ตอนนี้คิว <laughs> พ่อใหญ่ตุ้มเราหากินแล้วครับตอนนี้
นี่เบิ่งก็ทั้งคิว
<laughs> คิว
ทั้งคิวเลยทั้ง
นี่ครับแก้คิวครับนี่
ทั้งคิวสีทั้งคิวเหล่า
<laughs> แก้คิวแก้คิว แม่นหมดแล้วครับพี่น้องบานี่พ่อใหญ่ตุ้มมือถือเปล่าออกมาจากห้องน้ำ
หมดแล้ว
ทำอะไรอาบน้ำบ่
อาบน้ำครับอาบน้ำ คลิปหน้าเจอไหมอาบน้ำก่อน
นี่แม่งก็จัดคองอยู่ครับ เห็นเนาะ บรรยากาศครับ บรรยากาศเนาะครับ โอ้เย็นสบายครับ อันข้อไก่เนาะครับนะ ฟาร์มไก่ครับผม
ใช่ครับใช่
ลมแห้งครับ
แต่ว่าเป็นอีกหลอดสีฟ้าตัวนึง ไอ้หลอดสีฟ้ากับตัวนี้เหรอ เขาเรียกอะไรนะ โอ้ผมหลอดยาวกว่านี้
คือข้าวของมากครับทาสีห้องครับทาสีไหม้ ขาวสะอาดเนาะ
ทาเวลาจะปวดกล้ามเนื้ออะไรทา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำมันน้ำ
มาเด้อลาหวาน
ถ้าเป็นน้ำมันมวยมันในนั่นเกินพี่
ทีวีก็มีครับนี่ อืมทีวี
มันเลอะเกินนะ
เปิดเบิ้งได้สบายครับยังใช้ได้อยู่ครับเปิดเบิ้งอยู่ครับ
เปิดโซ่นะ
เพย์แมนเปิดดูเพย์แมน
ข้างๆว่ามันดับไฟหน่อย
นี่ครับ
ไม่เสียบเน็ตลาหวานเด้อ
หมามันต่อไฟ
หลุดแล้วไม่เสียบ
เออว่าได้เสียบ
อ๋อเขาไม่ได้เสียบ
อ๋อไวไฟ หลุดครับ
เออเสียบไปตัวนี่
ไฟดับเมื่อกี้นี่
ลาหวาน
ยากยังนี่
เอาแล้วพอจะต้ม เป็นไง
แซบ
บรรยาย
แก้แก้ไอ้เหม็นสีนะครับ <laughs> พูดพูดไม่ถูก เมื่อกี้ที่มันอืมแก้ไอ้เหม็นสีเหม็นสีแก้
พูดไม่ถูกไปไม่เป็น แก้อะไร <laughs> ไปต่อก็บ่ได้ <laughs> นี่นะครับ รอเน็ตเนาะครับนี่เนาะ ยามแรงพากันมาเบิ่งอยู่นี่ครับกินข้าวกินน้ำหมดอยู่นี่แหละครับนี่ นี่อันนี้แก๊สเฮ็ดยำมักแตงครับตัวนี้เดี๋ยวสิ รีวิวให้เบิ่งเนาะคลิปหน้าก่อนว่าสิรีวิวให้เบิ่งยามใดก็
เอาต่อให้ต่อให้ต่อให้
ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะครับ
เดี๋ยวให้ดู
นี่แก๊สเฮ็ดยำมักแตงนะครับนี่อืมพ่อใหญ่วีนะครับเราเป็นคนเอามักแตงลงเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะครับว่าสิลงยามใดก็ผมยังบ่ได้ลงจักเทื่อครับ นี่คือแก๊สเฮ็ดยำมักแตงนะครับนี่
โอ้เหม็นสีเหม็นสี
ตัวไหนวะ
เล่านะมันคือบ่เหม็นจักเทื่อ
นั่นแหละกะเหล้าไม่เหม็นสีไงกินแล้ว
ได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังส่อง Wi-Fi ครับ
ไม่ใช่นี่นี่นี่สายสายนี้ดิสายใหญ่อ่ะ
โอ้ย แอปเราส่อง Wi-Fi ครับต่อ Wi-Fi Wi-Fi มันเน็ตมันสะดุดครับเมื่อกี้นี่ พี่น้องเลย
เปิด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 เบิ้งโทรศัพท์สั่นเบิ้งนะ
ไอ้แม่นเปิดดูคุยเฮ็ดบ่เป็นไหม เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อเข้าทีวีแล้วครับ
อันนี้มันฟ้าจะใช้ภาษาอะไรวะ
เฮ้ยแม่น
แล้วนะมันเด้งขึ้นเมื่อกี้แล้ว
ภาษาอะไรวะ
แม่นเบิ่งครับ
มันจะไป
อันนี้ก็คือ
ไม่รู้ไปไหน
อ๋อ มันมีตัวห้องมันมีห้องตัวนึง
แก้
อืมใช่
แก้คิวเพิ่นว่าพ่อใหญ่ตุ้มเพิ่นว่าแก้คิวสีเพิ่นว่า
เออ
นี่แหละครับ
ภาษาไทยอะแก้แก้เหม็นไงเมื่อกี้เขาบอกอยู่แก้เหม็น
แก้เหม็น เออ
ถ้าเกิดอีสานเขาก็แก้
เหม็นก็เหม็นดอก แก้คิวคิว
ฉิวฉิวเออ
ได้ไหม เนี่ยได้เลย
เนี่ยเข้ายูทูบเบิ่งอย่างซี่แหละครับ เบิ่งอีหยังอะพิมพ์หาเอาเนาะ จะอาบน้ำ <laughs> ออกมาเหมือนเดิม
จะอาบน้ำยังไม่ได้อาบเลยมีคนถ่าย
ทำใจเขาทำใจเขาครับช่วงนี้หนาว
นี่แหละครับทีวี
แต่เห็นโลกๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะเพราะว่าไอ้นี่บอกเขาด้วย ไอ้ครัวเราสะอาดอยู่
เฮ้ยจับ
เออความสะอาดแต่ว่า
นะแต่ตอนนี้เราทำความสะอาดใหม่เฉยๆอ่า
ทาสีก็เลย เอาของครัวออกมาไว้ข้างนอกก่อนเนาะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สีแห้งสีหยังกันก็จะขุ่นเข้าไปคือเก่าครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายครัวของเราเลย
นี่ครับแล้วจิท้ายบัดเก็บของเก็บอย่างสำเร็จแล้วก็จิท้ายเบิ่งอีกเนาะครับ พี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันตอน
ใช่ครับ
จัดครัวแล้วครับพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยไปมีความคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะครับ ครับ สวัสดีครับ